เปลี่ยน ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อไอเกมอ่านข่าวนี้เพิ่งจะมาแต่ว่าไอเกมอื่นน่ะเล่นมาก่อนเป็นเกมปลูกผักบ้าง เกมวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเดินนับก้าวแล้วพอเราเล่นเสร็จใช่ไหมเราก็จะได้พิเศษแล้วก็กดไปพอกดไปปุ๊บ มันก็จะมีเด้งตัวนั่นให้เราโหลดพอเราโหลดปุ๊บก็กลายเป็นลาย ถ้าเป็นไลน์ก็เป็นชื่อบุคคลแล้วก็กดแล้วจะได้ยอดแล้วจะเอาไปให้ลูกน้องใช้หนี้โดยที่เราไม่ต้องกดเงินของเราใช้ ก็เลยกลายเป็นหลวมตัวเอาเงินของตัวเองเสียหมดเลย ก็จะโอนเข้าไปที่อะไรหลักสี่ แล้วก็ไม่เห็นมีโทรมาอีกเลย ใช่ค่ะ ไม่นานนี้เองอะค่ะ เป็นคนเล่นเกมแต่เล่นเกมแคนดี้ เออเพิ่งจะอ่านวันเนี้ยแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าอ่านแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็ยัง ก็เริ่มอ่านอยู่วันเนี้ยลองอ่านดู อืม ก็ในบริษัทที่ก็จิ้มให้ที่มันมีภาพอะเป็นลูกศรจิ้มอะค่ะ อ๋อเปล่าค่ะ จ้ะ ก็คิดว่าคงจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว หวังที่จะได้เงินมาช่วยคนถ้าบอกนี่เรื่องใหญ่เลยนะเพราะว่าอยู่ๆเงินหายไปหมดเขาก็จะต้องเอ็ดเราทำให้เราปวดหัวเรายิ่งคิดหนักเข้าไปอีก คิดคนเดียวพออย่าให้คนอื่นมาด่าเราต่อต่ออีก คนเราเองของเราเอง เป็น ก็เป็นเงินที่เราได้มาจากการขายบ้านขายที่มาด้วย ก็เพิ่งจะขายได้ไม่นานนี้เอง แล้วก็เป็นเงินเก็บนิดหน่อยส่วนตัว ใช่ ใช่ไหนๆก็ขอให้ตัวเองผิดอยู่คนเดียวไม่ต้องให้คนอื่นมาว่าเราซ้ำเติมอีกมันก็ยิ่งเครียดหนักเข้าไปใหญ่